นี่ดูดู นี่ เป็นไงไหนดูดิ ไฟโลมันไม่ถึงโล
ไม่ถึง
ประมาณเจ็ดขีดได้เนาะ
โอ๊ยไก่ว่ะมันอ้วน
ไก่แล้วไม่ถึงโลก็ใกล้โลแล้วครับผมตัวเนี้ย ไม่แน่ได้แม้กระทั่งกุ้งนะผม <laughs> งานนี้ยังโหดอะ <laughs> กุ้งยังได้อะครับผมเนี่ยฮะร้อนไหม
ร้อน
<laughs> ก็หลังจากห่างหายกันไม่นานนะผม <laughs> เดี๋ยววันนี้มาหาปลากินซะหน่อยนะผม กำลังสำรวจเส้นทางอยู่นะครับ อยู่ลาดบัวหลวงนะผม ก็เล็งเหลี่ยมเล็งทำเลแล้วนะครับผมเดี๋ยว รื้อผักตบนี่นะผมเป็นหน่วยกำจัดวัชพืชด้วยนะผม นี่ฮะ ผานแนวบอกว่าเล็งเหลี่ยมแล้วผมเนี่ย เดี๋ยวจะไปไล่จากหัวโค้งนู่นมานะผมนู่น ท้ายตรงนู้นเลยนะผม ไล่ลองมานี่นะผม ไล่มาแล้วเดี๋ยวขึงดางตรงนี้นะผมเนี่ยขึงช่วงเนี้ยช่วงปลายผักตรงนู้นนะผม มานะผมเดี๋ยวมากินข้าวกันก่อนครับผมเนี่ยวันนี้ลุยกันสามคน <laughs> มากันลูกพี่ครับผม แล้วก็พ่อลูกอ่อนนะผม นี่วันนี้ง่ายๆแล้วซัดไก่ย่างกันก่อนนะผม
เพิ่มพลัง
ข้าวเหนียวนะผมนี่ข้าวเจ้าก็มีอันนี้ของพันจะเป็นข้าวเจ้านะผม ไปเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวแป๊บนึงนะเดี๋ยวลุยเลยครับผม ก็หลังจากที่ขึงเสร็จแล้วผมเตรียมโรยดางกักเลยนะผมเพราะว่าฝั่งนี้ได้แล้วผมนู่นน่ะ นั่นน่ะเห็นตอไม้ไหมผมน่ะตรงนู้นน่ะ พอกักเสร็จแล้วเดี๋ยวไปไล่มาจากตรงนู้นนะผม นู่นเลยฮะ เดี๋ยวไล่มาไม่ได้ถ่ายให้ดูเด้อ <laughs> ไม่มือถือถ่ายแล้วผมมันไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำครับผม นู่นนะเดี๋ยวไปไล่กันมาจากตรงนู้นนะผม นู่นนะมันจันแนว มาอะไรพี่ โอ้จะจับปลาไหลในน้ำเลยอ่ะ นู่นเป็นแนวเลยผม เดี๋ยวมาตามหาตัวใหญ่ไซโลแล้วผมมีแน่นอนครับเนี่ยในเนี้ย อันนี้เคลียร์หญ้าเสร็จแล้วนะผมนนขึ้นไป ประมาณตันแล้วผม <laughs> อย่างลกอะ ลือกันไปเกือบสองชั่วโมงครับนี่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 ดูปลานะผมนี่ นี่ฮะเลี้ยงไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวดูปลาขึ้นสักแป๊บครับขึงดางนะผมเนี่ย ขึงแล้วเดี๋ยวเหวี่ยงแหนะผม ทอดแห ลือไปถางไปในไอ้หญ้านี่นะโหโคตรลำบากเลยผมนะกระสอบมังอะไรแม่งไม่รู้ดึงขึ้นนี่หูตัวใหญ่ครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวได้คู่ครับผมเนี่ย นี่ นี่ก็จับมาได้หลายแล้วนะครับเนี่ย นี่ฮะ อันนี้ยังไม่ได้เหวี่ยงนะผม นี่ฮะ เป็นพวกปลากระสูบปลาอะไรนะผม ปลาตะขาว เดี๋ยวรอขึ้นนะพานเดี๋ยวพานรอจับตรงนี้นะผม วิ่งอุ้ยอยู่เด้อ ขึ้นฝั่งนู้น
เติมแค่ไหนนะ
เสียดายนะครับผมว่าลืมเอาขาตั้งโทรศัพท์มานะผมไม่งั้นจะ ตั้งถ่ายไว้ให้ชมกันนะผม เนี่ยบรรยากาศได้แล้วไม่ค่อยร้อนนะครับ เมื่อคืนฝนเพิ่งตกไปนะ ก็หลังจากห่างหายกันไม่นานนะผมเดี๋ยววันนี้พาไปเล่นน้ำหน่อยนะผม <laughs> โอ้มีเดี๋ยวตามหาตัวใหญ่ไซโลมีแน่นอนนะผมแต่จะเจอหรือเปล่า <laughs> ไอ้มีมีแน่นอนนะในคลองเนี่ย <laughs> เนี่ยผมคลองข้างหลังนู้นล่องไปนู่นนะผม นี่ไล่กักดางกันมานะผมวันนี้มาสามคนนะครับ นี่ครับลือผักกันมาเป็นตันนะผม <laughs> เหลือเต็นน้องครับเหลือไว้ตรงนั้นหน่อยครับผมเอาไว้แห่ครอบ โอ้ฝั่งนู้นกระโดดติดติดคายไปดิ เห็นไหมล่ะ เหมือนในตัวนั้นนะที่มันโดดติดอ่ะนู้นครับผม <laughs> ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี นู่นโอ้น่ะปลายนี่นะแป๊บแป๊บแป๊บนะผม โดดติดดางครับ สงสัยจะเอาตัวสองโลมั้งนะทำท่ายืนอึ้งอยู่นะ <laughs> นั่นน่ะ ยังไง หลออะไรแล้วเรียบร้อยครับผม เอาโคมเดียวพอนะผมเดี๋ยวผมจะลงไปจับปลาแล้วผม <laughs> เดี๋ยวได้ตัวใหญ่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะผม นี่ฮะ นี่ดูดีครับ <laughs> ตัวใหญ่นะเนี่ย
เยอะ
นี่เป็นไงได้เป็นโลแล้วผมในตะข่ายนะ
ใหญ่
ก็เรียกว่าหมานอยู่นะครับผมเนี่ยอึ๊บอือหือ ฮะ ลูกใหญ่ไงแจม นี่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 เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนนะผม เกพาก็ปล่อยไปสองตัวแล้วครับผมปลาช่อน นู่นเดี๋ยวไปดูพี่เหนียวครับผม
ตัวใหญ่
เอาแล้วเว้ย จะได้ตัวใหญ่ไปแล้วนะครับผม เอา
ไหนวะ
นี่อ่ะ
วะ
โอ้โห แนวขึ้นข้างหน้านะ เหลืองอ้อยเหรอ
มันมันมา
หมานี่นะครับผมไม่แนวยกกระชังให้ชมเลยดิ
นี่เพิ่งวันสองตุ่ม
สองตูมนะครับนี่ ปลาใส่กันเลย นี่มันสิหลุดมีปลากดปลาช่อน นี่ครับเดี๋ยวไปชมนะผม
เหลือไซโลยังไม่ได้
นี่ฮะเดี๋ยวไปชมกันนะผม โดนอีกแล้วลุงติ๊กโดนอีกแล้ว
ปลาดุก
ปลาดุกอีกแล้ว
ตัวกูแหละ วะ ทันวะ
จัดปลาดุกอีกแล้วนะครับผม กีพาก็ปล่อยตัวข้อข้อมือนะผม สองตัวปิ้นออกจากแหได้แล้วหลุดหลี
อยู่แล้วนะ อยู่แล้ว ตรงมือกูนี่
นี่ฮะ
มือนี่ลงไปจับข้างเงี้ยงมันนะหัวหัวอยู่ใต้มือกู น้อยกว่ามึง
เดี๋ยวรอไฮไลท์นะผมเดี๋ยวจะครอบปักตบตรงนี้นะผม
ไก่ไหม
จัดอีกแล้วเดี๋ยวก็ดูครับ คุ้มอยู่นะผมตั้งแต่รื้อป่าไปเนี่ยถือว่าคุ้มเลย มันหมานนะผมวันนี้
เบอร์ดิใช่ไหมเนี่ยปลาอะไร
หมาอีกแล้วครับผมมาดุกหูเข้าคู่เลย
ก็ติดใช่ไหมไปห้าติด เหยียบอยู่ว่างขาพอดีเลยกำลั โยนโยนดี
นี่ดูความสามารถนะผมปลาอยู่ในมือยังจะงมจับได้อีกตัวนะผม <laughs> เดี๋ยวก็ปล่อยแล้วผมเดี๋ยวก็แพร่ เหลืองอ่อยเลยนะ
เครื่องกำลังช่วยอยู่นี่
สวยๆหมานนะผมหมานอย่างนี้หมานแน่ <laughs> สวยงามตามท้องเรื่อง นู้นฝั่งนู้นเขาก็เหวี่ยงกันนะผมนู่นไกลๆนะฮะ แต่ดูจันเนี่ยหวานนะเมื่อกี้เพิ่งจะเอาแห่ขึ้นกันมานะผมเนี่ย สามโคมนี่รู้เรื่องเลยผม แต่พานได้ปล่อยไปตัวแข็งๆถ้าเราแขนได้สองตัวนี่ก็พอได้เรียบร้อยพี่แนว
เห็นหัวแล้ววะ
สลักไงนะ
นี่ดึง
สลักไง
เจ้าหลักไปด้วยนะ
ว่าว่าสลักนะครับผมปลาขึ้นตรงนี้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จังหวะน้ำมันพัดไปพอดีเลย <laughs> หวานสลักหวานสลักนะผม ไปนะครับเดี๋ยวลงไปงมก่อนนะครับผม ขอบต่อมันมีต่อไม้นะผมตรงนั้นนะ
เห็นหัวเลยวะ
นี่เป็นไงทักษะการหว่านครับปลาขึ้นตรงนี้หว่านสลักตรงนู้นนะผม เอาแล้วเอาแล้ว ปลากดนะครับผม
มันไม่ดีก็ข้างเลยวะ เอาลงเลยนะ
กด กดใหญ่ไง นี่ไงล่ะปลากดนะครับผมโหได้หลายตัวแล้วเนี่ยปลากดอ่ะ ไปเดี๋ยวพาจะลงไปเล่นน้ำกันแล้วนะผม
เฮ้ยใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่กว่าไหน เมื่อกี้นี่ขนาดแขนแล้วนะ
เดี๋ยวลงน้ำเลย จ่อๆเลย ลวงมันไหนโทรศัพท์
ที่มือผมหัน
หาเรื่องหาเรื่องโทรศัพท์จมน้ำแล้วครับผม แต่เขาบอก iPhone มันจมน้ำได้อะ <laughs> นี่ดูดู นี่ ไงไหนดูดิ ไฟโล
เลยนะเว้ย
มันไม่ถึงโล
ถึง
ประมาณเจ็ดขีดได้เนาะ
โอ้ยไก่ว่ะมันอ้วน
ไก่แล้วไม่ถึงโลก็ใกล้โลแล้วครับผมตัวเนี้ย
แปดขีดกว่า
มันจะประมาณแปดขีดนะผมเดี๋ยวมาดูในกระชังแล้วผม หาเรื่องโทรศัพท์จมน้ำแล้วเมียด่าแล้วงานเนี้ย
อยากได้ใหม่เหรอ โอ้ดีไปให้มันนวดมันมากเดี๋ยวมันตาย
ไม่ต้องกลัวแล้วเดี๋ยวมีคนทำ ปลากดนี่ครึ่งถังอ่ะ นี่ เดี๋ยวยกกระชังให้ดูหน่อยดิ โอ้โห
แหแหเดียว
แน่นเอียดครับผมเนี่ยในเนี้ยบอกเลย ปลากดมังปลาดุกมังปลาสารพัดปลานะผม นี่ไอ้ดู ทีเด็ดเอ้ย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 
ไม่ทัน
โดนอีกแล้วครับผม
ไปยังไง
นี่
ทันหน่อยไม่ใช่ไหวจริง นี่มันลอยเรื่องเนี่ย
นี่ฮะ บใส่น้อยๆเด้อเนี่ย
เอา
ปลาขาวเราไม่เห็นเห็นอย่างงี้เนี่ยห้าหกโลได้อยู่หรือเปล่า
อุ้ยนี่กดใหญ่
ไอ้กดใหญ่อีกแล้วครับผมไอ้กดใหญ่อีกแล้ว
กดใหญ่ กดใหญ่ปดุกว่ะ
นี่
กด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 ใหญ่
มา เดี๋ยวเข้ากองอีกทีเดี๋ยวพานจะคลื่นเลยนะครับผม
ตามมาทันวะ ไหวจริงๆ
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
ใหญ่กว่าเมื่อกี้กด
ใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้กะ
อืมอุ้ยจ่ริงๆว่ะ
นี ปลากดนะครับผมแนวโชว์อีกทีนี่ นี่ปลากดนะครับ
เกือบแขนนั่นน่ะ จันจอยจัน
ในนู้นนี่เป็นสิบตัวแล้วนะครับผมปลากดเนี่ย
โอ้เลย
เลยเหรอ
อืม
เลยสิบไปแล้วนะครับผมยอดทะลุทะลวงไปแล้วครับ โอ้โหแหหมานะผม
ไปไม่อ้วน
นี่ติ๊กเจ๊แกครับผม
ไม่ทันวะ ไปจริงๆ
มันหมานนะผมมันหมาน ก็นี่นะผม ไอ้ปลาตัวใหญ่อยู่ในกระชังนะผมยังไม่ได้เอาขึ้นมานะเนี่ย ไอ้โถให้เอาเอาน้ำแข็งมาแช่เลยผม อืมตัวสวยๆเนี่ยปลานะครับ อันนี้มีหอยด้วยนะ เอาเทเทข้างนอกอันนั้นเทข้างนอกมีหอยด้วย ดินกันดอกแดกดอกแดกไปนะผม
ปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวในกระชังปลากดเพียบเลยครับผม
ปลาช่อนตัวใหญ่
แล้วก็มีปลาช่อนตัวใหญ่ด้วยนะผม มีได้แล้วผมตัวใหญ่ไซโลตัวไม่ได้ถ่ายนะผมฝนตกแล้วตอนนี้ <laughs> นี่นะผม
เนาะเอาเอาเอาอ๋อถ่ายไว้ก่อน
เนี่ยมีปลากดมีอะไรนะดูปลากดซะก่อนนะผมนอนออกมาแค่หางแล้วนะ
ปลาโรงพยาบาล
ยังไงปลาหมอก็ไม่ใส่ตะกร้า
เออเดี๋ยวก่อนแกะอยู่ไงลูก
นี่ฝีมือพานนะครับนี่รุ่นใหญ่ไซโล เดี๋ยวจะหาว่าพานไม่แน่นะผม ปล่อยไปตั้งหลายตัวแล้วผมจะจับได้เนี่ย <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปลาช่อนต้องใส่อย่างอื่นนะพาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาใส่กระชังนั่นแหละเอาปลาขาวออก
ตอนนี้ใส่นี่ ก็เอาปลาขาวออกก่อนไง ก็เอาใส่กระชังไว้กลัวมันตาย
คัดกันคัดกัน
ใช่
นี่เป็นไง
โอ้โหก็ใครเก่งวะจับไอ้ดุกไอ้กดเนี่ย
ผ่านตัว ผ่านนี่
โอ้โห
เนี่ยดูดิ
โอ้โห
ยาก
โน่นเป็นไง ไม่เล่นแล้วเนี่ยมันเอาปลาช่อนเนี่ย
เออ
หือ
โอ้ยนี่ไอ้นี่ขับกด อุ้ยตายเลยวะ
ตายเอามาทำ
มันกินปลากดไปไง
เอา
เฮ้ยว่ากดเข้าไปในคอเลย
มาแล้ว
หนูแล้วให้ทำยังไงอันเนี้ยตัวเนี้ย
ไหน ขอดเกล็ดไปเลยฟลืดช็อตเกล็ด
เฉย
ไม่เล่นแล้วนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
ตาย
นี่ โหเข้าเป้าครับผม ปลาตัวน้อยนี่ที่เห็นในที่นี่เป็นสิบโลซะบ้างเนี่ยอยู่ปะเนี่ย
เอาปลา วันพีชลุกมาดูเร็ววันพีช พีชมาดูปลาช่อนตัวใหญ่นี่เร็ว
นี่ฮะ
เบ็ดลัง
อันนี้ก็ผ่าแบะเลยต้องสั่งทีมงานมาทำปลาโดยเฉพาะเลยนะผมงานนี้
ดูครับกดโอเคกด
นี่ อือหือไซโลครับผมเนี่ยฮะ ชัดเจนครับผมบอกเลยเดี๋ยวได้เอาให้ได้ครับผมวันนี้
เฮ้ย
เอ้าจุดเข้าช่าง
เอาขังในกระชังก่อนปลาช่อนอ่ะ
อืม
ช่อนมากด
ให้มันตายก่อน
ไป
เอาไม่ได้
เดี๋ยว เอาปลาช่อนไอตัวที่ตายก็นั่นนะผมมีปลาดุกนะผมนุ่นสวยๆเลยตัว ฝนก็ตกแล้วครับเนี่ย โปรยปลายหน่อยๆ โอ้ปลากดเด็ด ตัวงามๆเลยนะ
อืม
ได้หลายตัวไหม
โอ้เกือบโลแล้วเนี่ย เนี่ย
มีโลแล้วไหมไม่เกือบแล้วผมว่านะ
เป็นโลแหละเอาหาเลย
ช่อนตัวโลตัวหน่อย
อันนี้มันตายอะไรมัน ป่าเนี่ยเข้าปากมันเนี่ย
ก็มันก็น่าเข้าโหแน่นนักขนาดนั้นแล้วก็ชัง
กระชังที่หลังอ่ะ
ไหนทำเลยนะ
ดูมันปักเลยมันตะมันเป็นนะเนี่ยเนาะ ปักอะโคตรปวด
ปรากฏนี่ตัว ได้หลายตัวเนี่ยปรากฏเลยครับผม โอ้ไม่ขี้เหร่แล้วปลาช่อนเนี่ย
โอ้ย ยังไม่ยังอยู่
<laughs> หมานหมาน
อย่างในแล้วคุณวานได้เสีย
มันหมานนะครับผม
วันพีชไม่ออกมาดูปลาตัวใหญ่ พ่อไหนได้
ดูปรากฏในตัวสวยๆเลยครับ ไปเดี๋ยวไปลงน้ำต่อนะผม ก็นี่นะผม ผลงาน <laughs> ไอ้ที่ทำก็ทำนะผมเนี่ย แล้วก็ ไหนก็ ช้างนี่ก็มีนะผมเนี่ยพวกปลากดพวกปลาอะไรตัวใหญ่ๆนะผมเนี่ยพวกปลาช่อนเนี่ยตัวละโลตัวอะไรอยู่ในนี้นะผมเนี่ย ให้ดูตัวปลากดนะผมสวยๆกันแล้วเนี่ย นี่หาว่าไม่แน่ได้แม้กระทั่งกุ้งนะผม <laughs> งานนี้ยังโหดอะ <laughs> กุ้งยังได้อะครับผมเนี่ยฮะ ไปเดี๋ยวไปสรุป ยอดกันที่บ้านอีกทีนะครับผม ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่ ตัวโลนะผมตายหาไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็เครื่องเครื่องนะผมแล้วก็มีนี่ตัวใหญ่นี่กวางนะผม ตายเหมือนกันนะผมทำไปแล้วนะครับผม ได้แล้วก็ปลากดนี่ครับผมเนี่ย เนี่ยดงปลาดุกนะผมเนี่ย ปลากดนี่ไม่ใช่น้อยๆนะผมเนี่ย <laughs> ได้หลายโลอยู่นะผมแล้วก็นี่ ไฮไลท์ของงานนะผมเนี่ย รวมพวกปลาตะขาวพวกปลาอะไรนะผมเนี่ย ในถังนี่นี่ก็คิริ้วคิรินี่น่าจะ สิบกว่าโลกว่านะ สิบสองสิบสามโลน่าจะมีนะ แต่พออันนี้นะผมก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่โอกาสหน้านะผม <laughs> สู้กันมา เย็นเลยครับผม ไปเดี๋ยวแมตช์หน้าเดี๋ยวพาไปดักหนูหรือว่าจะไปไหนก็เดี๋ยวฝากติดตามมาด้วยนะผมช่องเล็กๆบ้านๆนะผม <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผมวันนี้พูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับผมฝนตกหนาว